สวัสดีครับผม แฟนเพจของบอย ศิริชัยนะครับ หมอลำใจเกินร้อยครับ วันนี้แวะกลับมาบ้านนะครับ มาทำธุระกำลังสิเข้าไป ในมอ ครับ และทีนี้ก็มาถึงหน้าหมู่บ้านแล้วนะครับ น้ำท่วม น้ำท่วมโนนสะแบง ไปได้บ่น้อ น้ำท่วมโนนสะแบงครับ สูงอยู่ตัวนี้ ลึกอยู่นะครับทุกคน ต้องวิ่งเลนกลาง ครับ ปีนี้น้ำท่วมทั่วถึงทั่วภาคอีสานอีหลี ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ พี่น้องผู้ประสบอุทกภัยนะครับ บ้านผมก็ท่วมคือกัน นานี่คือ บ่ได้กินเลย ว้าย นานี่คือบ่ได้กินเลยครับพี่น้อง นะฮะท่วมเข้าฮอดหมู่บ้านจัดสรรละ น้ำก็ยังขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับ น้ำก็ยังขึ้นเรื่อยๆอยู่ ครับ อันนี้เพิ่นกำลังสิเอากระสอบทรายมากัน แต่รถขนาด รถสูงก็สามารถไปได้อยู่นะครับรถกระบะ ยังสามารถไปได้อยู่ อยู่ในมหาลัยก็ท่วมเขาต้องใส่ทาง เลี่ยงทางเบี่ยง ครับโอ้รถคันนี้ไปล้างมา ป้ายทะเบียนรถตู้ก็หาย นัดกำลังเอามิวเอ็กไป นำหา ทะเบียนรถตู้นะครับ เดี๋ยวจะมารายงานสถานการณ์น้ำอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวไปเฮ็ด แม่นครับน้ำยังขึ้นอยู่ตลอดเลยครับผม แต่ว่าคือบ่ท่วมฮอดบ้านครับ บ่ท่วมฮอดบ้านแน่นอน ครับ เดี๋ยวผมมาไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปแล้ว ผมไปเฮ็ดธุระก่อนเดี๋ยวมาไลฟ์สดเบิ่งน้ำท่วมอยู่ทุ่งนา ครับผม